สวัสดีครับเพื่อนชาว Tech Adopt นะครับ สำหรับวันนี้เจอกัน นะครับอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน หกห้า นะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันช่างรวดเร็วเหลือเกินนะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ หนึ่งเดือนก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะสิ่งหนึ่งที่อยากจะคุยกับเพื่อนสั้นๆในในไลฟ์นี้นะครับซึ่งผมก็เป็นการทดสอบไลฟ์ครั้งแรกผ่าน คอมพิวเตอร์นี่แหละตอนนี้เนี่ยกำลังทดสอบอยู่ว่าแล้วมันเลือกไมโครโฟนมันเลือกไมโครโฟนแบบ external microphone ยังไงนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเลือกยังไงนะตอนนี้ ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับก็เลย เอาเป็นว่าถ้าถ้าเสียงมันไม่ดีไม่ชัดนะครับก็คงต้องหาวิธีใหม่ อาจจะต้องผ่านซอฟต์แวร์ live streaming นะนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงผมชัดไหมนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคงไม่มีใครที่จะเห็นหรอกเพราะว่าผมเปิดโหมดเป็นแบบ private ก็คือผมดูอยู่คนเดียวนะครับ หัวข้อที่อยากจะคุยก็คือเพื่อนๆประชุมงานกันหรือเปล่าครับ นะประชุมงาน ประจำสัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆประชุมวันไหนในสัปดาห์ ฝาก แบ่งปันแชทมาหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเพื่อนๆประชุมบ่อยหรือเปล่าครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างที่จะทำงานแล้วก็ ถามว่าประชุมเนี่ยผมชอบประชุมไหม ก็ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าเคยเห็นองค์กรที่มีการประชุมประชุมประชุมนะ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะอาจจะเป็นองค์กรใหญ่ๆที่มีหลายฝั่งหลายฝ่ายนะครับ แต่องค์กรที่เป็นลักษณะของ flat organization ณ ปัจจุบันนอกจากวิธีการประชุมแบบจะต้องเจอหน้ากัน นะครับก็ต้องบอกว่าการประชุมมันเป็นงานนะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเราเอาเวลางานของเราทั้งหมดไปประชุม แล้วก็ประชุมแล้วก็ประชุมไม่มีเวลาเอาไม่มีเวลาที่เราจะต้องได้นั่งที่โต๊ะ คิดแผนงานแล้วก็ประชุม ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งทำงานกันเราประชุมทั้งสัปดาห์สมมตินะอันนี้ก็อาจจะหนักเกินไป ใช่ไหมครับหลายคนอาจจะมีอาชีพประชุม นะครับหรืออาจจะเก่งก็ได้ครับอันนี้ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ได้ประชุมบ่อยๆนะครับก็เลยจะไม่รู้ว่าเอาเอาเข้าจริงเนี่ย ประชุมบ่อยๆอย่างนั้นสนุกไหมแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้อยากประชุมบ่อยๆแบบนั้นแต่สไตล์ของการทำงานของออฟฟิศเรามันอาจจะอย่างนั้น นะครับ แต่พอเราประชุมเยอะๆงานมันจะโหลดนอกเวลา ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการทำงานที่จะต้องไปโหลดงานนอกเวลาแต่แน่นอนว่าเราต้องการจัดการงานของเรา ให้อยู่ในเวลางานถูกไหม นั่นนี่สำคัญมากเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะถามว่าพวกเพื่อนๆเองประชุมงาน ประจำสัปดาห์กันวันไหน อ่า ผมแบ่งปันในมุมของผมบ้างครับ ปกติแล้วเนี่ย ผม ผมเล็งอยู่สองวัน นะครับการประชุมงานประจำสัปดาห์คือวันจันทร์ และวันศุกร์ทำไมต้องเป็นวันจันทร์เพราะวันจันทร์มันเป็น วันเริ่มแรกของสัปดาห์ ถ้าเราจะประชุมงานกันก็ควรจะประชุมวันจันทร์ใช่ไหมครับช่วงเช้า นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ช่วงเช้าทั้งช่วงนะ ต้องช่วงเช้าแบบ เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปไม่น่าจะเกิน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ เก้าโมงถึงสิบสี่โมง เลทก็ไม่เกินสี่โมงครึ่งเป็นต้น นะครับ ผมคิดว่าช่วงนี้วันจันทร์ แล้วทำไมล่ะ ทำทำไมไม่เป็นวันอื่นถ้าเป็นวันอังคารวันพุธพฤหัสนะครับลักษณะการประชุมแบบนั้นคิดว่าน่าจะเป็นการประชุมแบบ แอดฮอกมากกว่ามีงานอะไรก็ประชุมในช่วงเวลาอย่างนั้นถูกไหมครับ แต่ว่า ประชุมตามงานไม่ใช่ประชุมตามแผนประจำสัปดาห์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันจันทร์นั้นน่าจะเป็นวันที่เหมาะสมเพื่อนๆประชุมแบบไหนกันบ้างครับ วันไหนเวลาไหน ช่วยบอก ใต้คลิปนี้นิดหนึ่งครับเพื่อ เออเหตุผลของท่านอาจจะดีแล้วผมอาจจะขอเอาไปใช้งานด้วย นะแต่ว่าอย่างที่ผมใช้งานก็คือวันจันทร์ผมจะประชุมตอนเช้า นะครับ หรือไม่อีกวันหนึ่งก็คือวันศุกร์ วันศุกร์แต่ว่าเอ้ยวันศุกร์มันเป็นวันสุดสัปดาห์นี่ เราจะไปประชุมวันศุกร์มันจะไม่สายไปเลย วันศุกร์ก็คงมีมุมมองว่าวันศุกร์ประชุมสรุปทั้งสัปดาห์ แล้วก็วางแผนสัปดาห์หน้าว่า วันจันทร์หน้าเราจะต้องมีอะไรบ้างก็คงเป็นการสรุปงานทั้งสัปดาห์แล้วก็ล่วงหน้าเป็นวัน <coughs> โทษทีนะครับเป็นวัน <coughs> สัปดาห์หน้า น่าจะโอเค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าประชุมวันศุกร์ ข้อดีก็คือ ก็คือประชุม tracking งานทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีงานอะไรบ้าง ที่เกิดขึ้นนะครับอะไรที่ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับอะไรที่ผ่านมาแล้วเกิด error บ้างนะครับ แล้วก็จะมาสรุปกันแล้วก็เพื่อที่จะได้ process ในวัน จันทร์หน้าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป นะครับมีวันจันทร์กับวันศุกร์แต่ถ้าจาก ที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันผมประชุมงานวันจันทร์ นะครับโดยวันศุกร์เนี่ยผมจะบอกทีมผมว่าเอางี้วันศุกร์เนี่ยช่วงบ่ายนะครับ ให้พวกเราเนี่ย survey ตัวเองแล้วก็เขียนแผนงาน แล้วก็ส่งผม นะครับเขียนแผนงาน ถ้าเป็นทีม Engineer ก็ทำ history report ว่าไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็สัปดาห์หน้า นะครับ ที่เป็นวันจันทร์มีอะไรบ้างที่จะต้องวางแผนและทำงานสัปดาห์หน้า นะครับแต่แผนเนี้ย จะส่งและประชุมกันวันจันทร์นะ นะครับ ก็เตรียมแผนตั้งแต่วันศุกร์ช่วงบ่ายสามเริ่มไป นะครับเตรียมแผนงานเขียนแผนงาน นะครับแล้ววันจันทร์เราจะมาประชุมกันตอนเช้า นะครับโดยถ้าสมมติว่า ผมคุยงานกับทีมขายอย่างเงี้ย นะครับวันจันทร์ผมจะคุยงานกับทีมขายแล้ว ในการคุยงานวันจันทร์จะเป็น track history report เพื่อที่จะเก็บตกว่าเราได้ทำอะไรไว้แล้วบ้าง แล้วก็จุดไหนที่มันยังเคลียร์ไม่เสร็จยังจัดการไม่เสร็จ กับอีกอันหนึ่งคือ sales plan นะครับ sales plan ถ้า engineer ก็เหมือนกัน history report และเสร็จปุ๊บ week นี้พวกเรามีแผนที่จะไปที่ไหนบ้าง ผมทำอย่างนี้อยู่นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือสำหรับผมนะ ผมมองว่าวันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์นะครับ วันเริ่มต้นสัปดาห์เราจะต้องมีพลังถูกไหมครับ มีพลังแล้วก็อยู่ในการควบคุมนั่นหมายความว่าวันจันทร์เราควรจะรู้แผนทั้งสัปดาห์ว่า สัปดาห์นี้แผนการทำงานของเราเนี่ย วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานอะไรบ้าง ลูกค้าที่ไหนบ้าง และมันมีissue อะไรบ้าง มันมีad hoc ไหม งานที่เราจะต้องตามของสัปดาห์ที่แล้วมีอะไรบ้าง ก็เขียนแผนวางแผนกันมาเลยนะครับ ส่วนจะมีงาน ad hoc ต่างๆ เข้ามานอกเหนือแผนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นการผมคิดว่าการประชุมวันจันทร์กับการเตรียมข้อมูลก็คือทำ work plan มาก่อน history history plan กับ work plan มาก่อนนะครับ history plan ก็สำคัญเพราะ track สัปดาห์ที่แล้ว แต่ผมก็ให้ความสำคัญกับการวางแผนสัปดาห์หน้า ทั้งสัปดาห์หรือสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ที่เราจะประชุมกันวันจันทร์ว่าวันจันทร์เราทำอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ วันจันทร์เราทำอะไรบ้าง วันอังคารเราทำอะไรบ้าง วันพุธทำอะไรบ้าง ถ้ามันมีสอดแทรกเรื่อง history plan เราก็ ad hoc plan โทษที ad hoc plan เราก็มาใส่เป็นรายงาน history ในสัปดาห์ต่อไป การที่เราทำวางแผนล่วงหน้าแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมองภาพทะลุงานของเราออก เราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าแต่ละวันแต่ละวันเราต้องทำอะไร เวลาที่มีเนี่ยแน่นอนว่าองค์กรของเราเนี่ยเขาว่างเราก็ต้องดูว่างานอะไรที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาความรู้ของเราเราต้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ไม่ใช่เอาเวลาของเราเองเนี่ยไปละลายกับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับ ในองค์กรแน่นอนว่าถ้าเราทำงานนะครับ เราจะให้คนอื่นมานั่งควบคุมเราตลอดเวลาคุณนะครับ ถ้าคุณจะให้คนอื่นมาควบคุมคุณตลอดเวลานั่นคือคุณทำงานไม่ดีถูกไหมครับเราทำงานไม่ดี เขาก็อยากอยากมาควบคุมเรา แต่ถ้าเราเป็นคนวางแผนงาน professional เรามีการ communicate กับทีมของเราเป็นอย่างดี แล้วก็รู้หน้าที่ของเราอัตโนมัติ แล้วก็เป็น proactive working pro แบบ proactive แบบ professional เราจะไม่โดนมีใครมาจิกเรา เพราะเราทำงานแบบ proactive นะครับ การทำงานแบบนี้มันสนุกเพราะมันวางแผนล่วงหน้า แล้วคนอื่นทำงานกับเราเขาก็มีพลังในการทำงานนะวันนี้เนี่ยที่ผมอยากจะคุยสั้นๆกับเพื่อนๆก็คือ หนึ่ง อยากจะแบ่งปันแนวคิดการวางแผนการทำงาน ว่าในสัปดาห์ของเราเนี่ยเราควรจะประชุมงานกันวันไหน ก็คืออย่างที่ผมเลือกก็คือเลือกวันจันทร์ วันจันทร์เป็นเริ่มต้นแห่งการสัปดาห์ แต่การเขียนแผน งานนะครับ history plan เนี่ยผมก็ให้ทีมผมเขียนตั้งแต่วันศุกร์ถ้าเขาไม่ไม่เขียนวันศุกร์ก็ยึดติดงานอะไรต่างๆเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลามาทบทวนงานของตัวเอง แล้วก็วางแผนล่วงหน้าของสัปดาห์ นี้ซึ่งเริ่มต้นจากวันจันทร์ว่ามีงานอะไรบ้างโอเคไหมครับ แล้วระหว่างนี้เราจะประชุมกันนิดเดียว นะครับผมเองประชุมกับ vendor ก็ยังเลือกที่จะประชุมน้อยๆเพราะว่าเวลาเรามันมีค่า นะครับ มี คนที่ต้องการบริการของลูกค้าที่ นะครับ offer บริษัทสนับสนุน ซื้อขายกับเรา เราก็ต้อง มีเวลาให้กับเขาเหล่านั้นถูกไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเลือกทำแล้วเพื่อนๆทำยังไงบ้างครับ แบ่งปันในคลิปนี้ได้นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ที่ผมเข้ามาแชร์สั้นๆเก้านาทีสิบนาที นะครับ จริงๆเป็นการไลฟ์นะครับ แล้วทดลองไมค์เนี่ยไมค์เสียบอยู่ตรงนี้นะ แต่สาระสำคัญตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าในหน้าตา configuration บนเพจ YouTube เนี่ย มันไปเลือกไมค์ตรงไหนผมหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้ไมค์ internal ซึ่งพอมันใช้ไมค์ internal เป็นไมค์ของโน้ตบุ๊กไม่ใช่เป็นเจ้าไมค์ตัวนี้ มันอาจจะเสียงแบบไม่ดีและเสียงซ่าๆ แต่ผมคิดว่าคอนเทนต์ที่ผมคุยกับเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเพื่อนๆลองฟังดูแล้วลอง discuss กันดูนะครับ นะโอเคครับท้ายที่สุดที่ผมจะคุยในคลิปนี้คือการประชุมเป็นเรื่องที่ดีนะครับ จะได้เข้ามาคุยกันหารือกัน แต่ประชุมมากเกินไปไม่ดี เราจะไม่มีเวลามาทบทวนงาน วางแผนงานและปฏิบัติงาน ประชุมให้พอเหมาะครับ ลองลอง discuss กันดูเพื่อนๆ แตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เดี๋ยวคุยกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ